มามัน
จัก
เอ้า
เนื้องามอยู่ตัวนี้จักโลคือหน่อยแท้
โทร โทรถามเพิ่นรุ่นโทรถามเพิ่นแหน่
ถามไป
เอ้า บ่ยังบ่อึ้งไหม
เอาไอ้ที่ดูตัวเพิ่นเฮียนอยู่ไกล
ไปแบงเยี่ยนอยู่ไก่เบ้า
โทรศัพท์บ่ได้มาโอ้บ่รู้ว่าเพิ่นมีเนาะกันเนาะแต่แว่ถามเด้อเพิ่นแม่งด่าว่างั้น
ซื้อเนื้อมาก้อยครับ โอ้เนื้อแหมเป็นเส้นบ่งามเนาะ
เฮ้ยห้ามมันไหน
บ้านใดนี่บ้านแก้วบ่
อืมก็เนี่ยเอ็น เนี่ยตัน มันก็เส้นใหญ่งัวใหญ่บ่
จุ่มอยู่คู่ว่าไร
เนาะงัวใหญ่บ่นี่แหม
เอามีดแม่แม่นมีดแล้วแม่นอิหยังเอาแนวมาหมาดด้วย ปาดบ่เข้าดิ
พากันขึ้นมาเลือกตั้งเลยซื้อเนื้อมาก้อยครับ
มีดบ่เข้า
โอ้ยบ่มีเห็นบ่บ่
เนื้อบ้านเฮาไคอยู่ดอกวะ
โอ้ตามมันคือให้ตอนหน่อยแต่ว่า โอ้
คำเดียวซั่นนี่น่ะเนาะ
เออ
เพี้ยเด้
เปียไปอูอยู่
โอ้ยเนื้อแหมเนาะ
ซอยจุก้อยบ่
ก้อยเอาดีกว่า
ไปไปหาล้างมือไปไปหาล้างมือบ่
บรรยากาศบ้านเฮา
มาฟังเนี่ยไป
โอ้ยได้ล้างตั่ว เอาเฮ็ดหยังอ้าย
ได้ครับ
โอ้ล้างผักก๊อกน้ำอยู่นี่บ่
ฮะ
ก๊อกน้ำอยู่นี่ติโอ้ดีตั่วล่ะเนาะ พู้น ผัก บรรยากาศบ้านเฮาครับมื้อนี้บรรยากาศดีดีฟ้าครึ้ม <coughs> เรือนอาจารย์เรนโบว์ เรือนอาจารย์ให้หวยนี่ล่ะ มื้อนี้มาถ่ายทำอยู่เรือนเพิ่น บ่เหมือนขึ้นมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สส
ใส่สีแล้วใส่เจ้าของ ต้องใส่เจ้าของนี่
พู้น
เรียกตัง
บรรยากาศบ้านเฮาโอ้แน่นอนอีหลีฟ้าครึ้มมื้อนี้โอ้ดีดี